สวัสดีค่ะ ดี แท็ก Buddy ขอแนะนำการใช้งาน Control Center และระบบการแจ้งเตือนบน iOS เจ็ด ค่ะ
Control Center คือเมนูลัดเพื่อให้ผู้ใช้เปิดใช้งาน Airplane Mode Wi-Fi Bluetooth Do Not Disturb หมุนอัตโนมัติ เพิ่มลดแสงของหน้าจอ เพิ่มลดระดับเสียง AirDrop ไฟฉาย นาฬิกา เครื่องคิดเลข กล้องถ่ายรูป ได้แม้ในขณะที่คุณล็อกหน้าจอ เราจะสาธิตวิธีการเปิดใช้งานโหมดห้ามรบกวนผ่าน Control Center กันค่ะ สไลด์ตรงสัญลักษณ์เส้นสี่เหลี่ยมกลางจอขึ้นไปด้านบน กดเลือกตรงรูปพระจันทร์เสี้ยว จะสังเกตเห็นสัญลักษณ์เป็นสีขาว ห้ามรบกวน เปิด หากเราต้องการปิดโหมดห้ามรบกวน ก็จะสามารถทำได้ง่ายๆ โดยกดตรงรูปพระจันทร์เสี้ยวที่เป็นสีขาว ห้ามรบกวน ปิด จะสังเกตเห็นสัญลักษณ์เป็นสีดำ เมื่อใช้งานเรียบร้อยแล้ว ให้กดตรงลูกศรคว่ำลง โหมด Control Center ก็จะถูกเก็บไว้จนกว่าจะมีการเรียกใช้งาน จากนั้นเรามาดูวิธีการใช้งานระบบการแจ้งเตือนกันค่ะ ให้ลากนิ้วจากกลางหน้าจอด้านบนลงด้านล่าง จะเห็นว่ามีการแจ้งเตือนแบบวันนี้ ทั้งหมด ไม่ได้รับ การแจ้งเตือนแบบวันนี้จะเป็นการรวบรวมการแจ้งเตือนของวันที่ปัจจุบัน ซึ่งจะมีการแจ้งวันที่ปัจจุบัน สภาพอากาศ ปฏิทิน หุ้น ทั้งนี้เราสามารถเพิ่มปรับเปลี่ยนการแจ้งเตือนของแอปพลิเคชันอื่นได้ โดยเข้าไปที่การตั้งค่า ศูนย์การแจ้ง ผู้ใช้สามารถกำหนดการแจ้งเตือนให้กับแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่อยู่ในเมนูนี้ได้ตามความเหมาะสมของผู้ใช้เอง การแจ้งเตือนแบบทั้งหมดจะแสดงให้เห็นการแจ้งเตือนทั้งหมดของเครื่อง
เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งาน Control Center และระบบการแจ้งเตือนบน iOS เจ็ด ได้แล้วค่ะ